สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel นะคะ วันนี้จะมารีวิวดินสอเขียนคิ้วค่ะ ซื้อมาจากเซเว่น รุ่นยี่ห้อ Ince Beauty รุ่น Triple by R Professional Look เป็นแบบ 3 in 1 อันนี้คิ้วที่ยังไม่ได้เขียนนะคะ คิ้วปกติ เมื่อก่อนจะเป็นคนคิ้วหนา แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอยากได้คิ้วบางก็เลยถอนขนคิ้ว สรุปว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่จริงถ้าถอนได้สวยก็จะได้รูปโดยไม่ต้องเขียนเลยนะคะ เพราะเป็นคนคิ้วหนา จะมาเป็นแบบ อันนี้ก็จะเป็นมาสคาร่าปัดขนคิ้ว ให้คิ้วเป็นแบบเหมือนเป็นธรรมชาติ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นแบบแปรงเขียนล็อกรูปคิ้ว เป็นหมุนนะคะ เป็นแบบหมุน ตรงกลางก็จะเป็นฟองน้ำ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นผงสีเขียนคิ้ว ทำให้ดู ก็ใช้ดีนะคะ กันน้ำกันเหงื่อ ราคาก็100 กว่าบาท แต่งหน้าไม่เก่งนะคะ แต่ชอบแต่ง ล็อก วันนี้เขียนโครงไว้ก่อน ชอบเขียนคิ้วโก่ง ปลายก็เอานิดหน่อย ลงปลายนิดหน่อย หลังจากนั้นก็จะใช้ฟองน้ำจุ่มผงสี แล้วก็วาดไปตามรูปที่เราเขียนไว้ครั้งแรก แล้วแต่ชอบเนาะ พอเสร็จ ก็จะ มาใช้แปรง มาสคาร่า แปรง ปัดขนคิ้ว นี่นะคะ จุ่มมาสคาร่า แล้วก็ปัด ช่วงหัวคิ้วก็ปัดให้เขาชี้ขึ้นบนหน่อย ออกเป็นสีน้ำตาลเข้ม ดู เป็นคนหน้าดุ <laughs> เป็นคนหน้าดุเป็นคนตาดุ พอ เขียนคิ้วเป็นสีน้ำตาลก็ลดความ ดุลงหน่อย <laughs> ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่นะคะช่วงหัวคิ้วเราก็ปัดขึ้นหน่อยนึงเนาะปัดให้ขนคิ้วขึ้นหน่อยนึง จะกันเหงื่อกันน้ำ ใช้ให้ครบนะคะกันเหงื่อกันน้ำอยู่ทั้งวัน อยู่ได้ทั้งวัน ก็ใช้เวลาหน่อยเนาะแต่มีความสุขในการแต่งหน้า อีกฝั่งหนึ่งเติมความโค้งหน่อย ได้แล้ว นี่นะคะ <coughs> ยี่ห้อ In Beauty รุ่น <coughs> ขออภัยค่ะรุ่น Triple Professional Look เพิ่งมาใหม่ รุ่นนี้นะคะ เพิ่งมาใหม่ ใช้ดีออกโทนน้ำตาล ก็ทำให้ดูหน้า ซอฟลงเป็นคน เข้มๆ <laughs> เป็นคนหน้าดุ แต่พอแต่งออกโทนน้ำตาลก็จะทำให้ดูซอฟๆลง ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะมีสิ่ง ดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกวัน ใช้อะไรดีก็มาเล่าให้ฟัง ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของ Lunee channel ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ